สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Robot Trade นะครับ เป็นประจำทุกวันพฤหัสนะครับ
แต่พฤหัสที่แล้วไม่เจอกันครับ
วันพฤหัสที่แล้วพี่ติไปไหนเนี่ย
อ๋อผมไปวันปิยะครับ
อ๋อ พฤหัสที่แล้วหยุดนะ
<laughs> หยุดครับหยุด
เราก็ลืมไปเลยนะว่าวันไหนทำงานบ้างวันไหนหยุดบ้าง
อ่า
ตลาดแบบนี้ก็รายย่อยก็ชอบนะ ไม่อยากหาเวลาพักร้อนอยากจะให้เปิดทุกวันเพราะมันมีหุ้นเล็กๆวิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน
อ๋อ
หุ้นใหญ่ช่วงนี้เงียบเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับหุ้นใหญ่นี่บางตัวก็มาดูดีนะรู้สึกจะมากลุ่มสื่อสารค่อนข้างดี นะครับแต่หุ้นปตท.หุ้นรับเหมาหุ้นแบงก์นี่เงียบเหงาไปเลยสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดขึ้นมาจาก 1,520 ถึงระดับเมื่อวานนี่ 1,570 ไฮสูงสุด
อืมอืม
นะแล้วก็ปิดไปก็ประมาณสัก 1,560 กว่าๆหน่อยๆนะครับก็ รอติดตามใน รายการของเมื่อวานและการที่ผมคอมเมนต์เรื่องตลาดไปรายการนี้ว่าเรื่องหุ้นอย่างเดียว
อืม ครับ
หุ่นยนต์เขาไม่สนใจว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้จักตลาด
ไม่รู้จักตลาดไม่รู้จักอะไรเลย
ครับ
นะครับเห็นกราฟอย่างเดียวก็ซัดกันตามสูตรของหุ่นยนต์
ครับ
เป็นไงบ้างสัปดาห์ที่ไม่ได้มาแล้วมันอัปเดตกันยังไงเนี่ย
ครับผมก็
ก็ต้อง สองสัปดาห์เลยสิใช่ไหม
2สัปดาห์รวบกันนะครับก็2สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเจอกันไปก็คือว่าเราใช้กระสุนไป3นัดเราจะมีอยู่ในพอร์ตอยู่3ตัวนะครับคือ
อืม
EGCO MIDA แล้วก็ KT นะครับ KTIS นะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือ 3ตัวปรากฏว่ามีทั้ง3แบบเลยนะครับที่ผ่านมา2สัปดาห์ EGCO ก็คือไม่ไปไหนเลยอยู่กับที่นะครับลองดูจากภาพนะครับแล้วก็ตัว MIDA นี่ขึ้นนะครับแล้วก็ไอตัว KT นี่ลง
อืม
ครบเรียกว่าครบ
<laughs>
3อย่างครบเลย
มีอยู่นิ่ง
อยู่นิ่ง
แล้วก็ขึ้น
มีขึ้นแล้วก็มีลง
แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมาขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ลงมาใหม่
ครับผม ขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ลงมาเพราะฉะนั้น3แบบครบเลยนะครับ
ครบ
นี่เหมือนปลาเป้าเลยเนาะ ทั้งถูกทั้งผิดปนกันนะครับแต่ว่ามาดูยอดรวมจากตารางนะครับก็จะเห็นว่าตัวที่กำไรเนี่ยได้ไป
อ่า ใช่ใช่
13% ตอนนี้ส่วนตัวที่ขาดทุนลงมาปุ๊บเราคัดเนี่ยมันก็ขาดทุนอยู่ 4% นะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วตอนนี้พอร์ต2สัปดาห์ที่ผ่านมากำไรเพิ่มอีกประมาณ
อืม
80,000 รวมแล้วก็เลยกำไรอยู่ที่9ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มก็คือ 970,000 หรือประมาณ 19%
โอ้โหนะดูภาพกราฟของพอร์ต
อันนี้เป็นกราฟของ มูลค่าพอร์ตครับก็คือ ลงนิดนึงแล้วก็กระเด้งขึ้นไปนะครับ
ยังเกิน 15% อยู่
ก็เลี้ยงเกินเส้น 15% ไปเรื่อยๆให้ครบปี นะครับอันนี้คือเป้าหมาย นะครับ งั้นของสัปดาห์นี้บ้างนะครับลองมาดูนะครับว่า robot ได้อะไรนะครับสัปดาห์นี้ robot ได้ตัว CEN ครับ CEN
นี่แสดงว่า robot ไม่สนใจตลาดนะตลาดหุ้นดีๆเยอะแยะทำไมได้ตัวเดียวเนี่ย
นั่นดิครับ
<laughs> ได้ตัวเดียวด้วยตัว CN
ได้ตัวเดียว
เซนนี่ หุ้นนี้ก็ถ้า
ทำอะไรไม่รู้ครับ
ไม่ทำอะไรไม่รู้แหละแต่ผมรู้ว่าหุ้นตัวนี้ก็แสบพอสมควรนะในภาษาห้องค้า คือไม่รู้ว่าแสบในราคาหรือว่าแสบ ถึงนะอย่าพูดดีกว่า
อ้าวเหรอครับชักกลัวแล้วชักกลัว
<laughs> มันมีประวัติเยอะหุ่นยนต์เขาเลือกมาแล้วก็
แล้วครับอ้าว
หุ่นยนต์ส่วนใหญ่รายย่อยกลัวตัวเนี้ย
อ๋อนะครับ
นะแต่หุ่นยนต์ไม่กลัวลองดูแล้วกันหุ่นยนต์ว่าไง
นะครับอันนี้ก็เป็นจากกราฟนะครับว่าจะมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมานะครับ
เมื่อวานเลย
เมื่อวานเลยครับกระโดดขึ้นมา
วอลุ่มเข้าด้วย เอาแล้วท่านผู้ชมครับหุ่นยนต์เขาบอกว่าไม่กลัวครับ <laughs> รายย่อยจะกลัวไหม
จริง นะ ฮะ
ถือว่าสวยใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นก็คือที่ผ่านมา3ตัวเราคัดไปตัวก็เลยเหลือ2ตัวอยู่ในพอร์ตนะครับก็ยังอยู่ต่อไป
อ๋อเรา คัดเคทิสออกไป
นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งวันนี้เราก็ใส่เข้ามาเพิ่มก็คือตัวเซนนะครับรวมแล้วก็จะมี3ตัวในพอร์ตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีจุด cut นะครับของเก่าก็จะมีการยกจุด cut ขึ้นมาตามที่ราคาปรับขึ้น
ไม่ได้เนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควรนะเนี่ย <laughs> บางลูกค้าบางท่านอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะ <laughs> แต่หุ่นยนต์เขาบอกยังไม่หลุด cut loss เขายังไม่ขาย
นะครับแล้วก็เลื่อน
นะครับ
cut loss ตามขึ้นไป
ใช้ MA เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กำหนดจุด cut loss ให้เรียบร้อย
ครับ
ก็เหลือ3ตัวนะครับเอ็กโก้ไมด้าแล้วก็เซนตัวใหม่ นะครับ3ตัวหุ้นมีกระสุน5นัดเหลือ3ตัวอีก2นัดเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับเผื่อลง
ไม่มั่นใจเฮ้ยตลาดหุ่นยนต์
<laughs> ลงไหมครับหรือขึ้นไม่รู้
เขาไม่รู้หรอกเขาหาตัวที่มันจะขึ้นอ่ะตลาดจะลงบางทีเขาหาตัวที่จะขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ก็3ตัวอีกแล้ว เมื่อไหร่จะมี5ตัวเต็มนาทีเนี่ยพอเนี่ย
ต้องสงสัยอาทิตย์ไหนไม่มีคัดมาครับแล้วก็เจอตัวใหม่ใส่
ต้องคัดหมดทั้ง3ตัว แล้วก็เอา5ตัวเลยทีเดียวใส่เข้ามา
ต้องลองดูครับมีสแกนเจอ5 ตัวเลยไหม
จริงๆจริงๆแล้วหุ้นเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดหุ่นยนต์เขาคัดมาได้เหมือนที่เราเห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่สงสัยนะเขาคัด5ตัวมาปั๊บแล้ว5ตัวบางตัว ceiling เนี่ยช่วงนี้ยังมีหุ้น ceiling อยู่นะ ยังมีนะแต่หุ่นยนต์เรายังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยนะครับ
นะยังไม่เจอเลย ceiling มีแต่ขึ้นไป 30% แล้วเอากำไรล็อกมาก่อน
แล้วก็ล็อกเอามาก่อนนะครับ
ก็3ตัวส่งท้ายไหมวันนี้
วันนี้ส่งท้ายเหมือนเดิมครับผมก็เป็นคิวของคุณริชาร์ดเดนิสครับ
ใคร
เห็นจากภาพนะครับจะเห็นอ้วนๆนิดนึงนะครับแต่คนนี้เป็นปรมาจารย์เลยเขาเรียกกันว่าเซียนเต่า
อ๋อ
คนนี้เป็นเซียนเต่านะครับเป็นเซียนเต่าคือเขาเป็นมีวิธีการเทรดแบบเต่านะครับเป็น Turtle Trader นะครับเขาเคยกล่าวไว้คนนี้ทำกำไรได้เยอะแล้วก็สร้างลูกศิษย์ลูกหาไว้เยอะเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้โดยที่ไม่ต้องถามชื่อของตลาดเลย
คิดดูหน่อยเราเก่งกำไรได้โดยไม่ต้องถามชื่อของตลาด
คิดนิดนึงครับ ไม่ลงทุนนะครับเขาเก็งกำไร
ไม่ว่าจะเป็น TFEX ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นอะไร
หรือเป็นหุ้นตัวไหนก็ไม่รู้
นี่คือ ไม่รู้เป็นหุ้นอะไรก็ไม่รู้
นะ พอเขาเชื่อในกราฟเดียวเขาบอกขอแค่มีกราฟเขาเก็งกำไรได้หมดเขาเทรดได้หมด
เทคนิคอย่างเดียวเพียวๆเลย
เทคนิคอย่างเดียวไปได้ทั่วโลกเขาว่างั้น
เปิดกราฟมาก็รู้เลยว่าหุ้นตัวเนี้ย แนวโน้มเป็นยังไงตลาดนี้แนวโน้มเป็นยังไง
ซื้อ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เทคนิคเพียวๆเลยนะครับไม่สนใจพื้นฐานด้วยเลยอย่างเงี้ย
นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จคนนี้นะครับ
อืม
ก็ตลอดชีวิตเขาก็เทรดอย่างเดียวครับ
กำไรเยอะไหมเนี่ย
โอ้เยอะมากครับกำไรเยอะมากจน แค่อายุประมาณ30กว่าเขากำไรจนไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลย เรียกคนที่เทรดไม่เป็นเนี่ยมาอบรมเพื่อให้เทรดเก่งอย่างเขาแล้วก็ทำได้ด้วย
อืมมาสอนเทคนิคว่างั้น
ใช่ครับแล้วก็เลยเป็นเทคนิคที่ถ่ายทอดมาก็เลยเรียกว่าคนนี้เป็นเซียนเต่าเพราะว่าลูกศิษย์เขาคือเป็นลูกเต่า
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเปิดสอนบ้างดีกว่าท่านผู้ชม
<laughs> ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเรามาจัดสัมมนาเรื่องวิธีเทรดเขากันบ้าง
<laughs> อ่าอ่า เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ลูกเต่าบ้างเรา
<laughs> เดี๋ยวเรามาสร้างกันเพราะว่าวิธีเขามีถ่ายทอดออกมาอยู่แล้วนะครับเรามาเลคเชอร์กันได้เลย
อ๋อ โอเค โอเคได้ได้
นะเอาไว้เดี๋ยวน่าสนใจนะเราลองจัดกัน
น่าสนใจเดี๋ยวปีหน้าเราจะลองจัดวิธีของเซียนเต่าบ้าง
ก็เตรียมมาลงชื่อกันแล้วกันครับน่าจะเต็มเร็ว
อ่า อ่า ตอนนี้ มีโครงการไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราจะสอนอะไรเรียนอะไรกันบ้างนะจัดทับปรับพอร์ตสอนเทคนิคมีครบต่อไป
ครับผม
นะแล้วเราต่อไปเราก็จะเอาไปใส่ไอ้พวกที่เรียนไปเนี่ยก็เอาไปใส่ในหุ่นยนต์ นะก็คือเราจะสอนวิธีสร้างหุ่นยนต์ให้ท่านด้วย
เอาหุ่นยนต์กลับบ้านไปได้เลยคราวนี้
นะ ทีนี้เอาหุ่นยนต์กลับบ้านไปได้เลยนะ โอเคครับสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจออีกทีนึงนะครับว่าตลาดจะพอหรือยังจะไปต่อไหมนะครับหุ่นยนต์เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับจะผ่าน
ครับ
20% ได้หรือยัง
อ๋อ
เคยผ่าน 20% ยังเคยยังไม่เคย
ยังไม่เคยครับ
เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตสัปดาห์หน้ากันอีกทีนึงนะครับสัปดาห์นี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.